ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม โรงเรียนประจำอำเภอกระนวน โรงเรียน World Class Standard โรงเรียนที่ดีที่สุดในอำเภอกระนวน และโรงเรียนที่มีการจัดตั้งชมรมอาหารและยาอะคาเดมี่ หรือ อย.น้อย ทางโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมได้สนับสนุนจัดตั้งและเห็นความสำคัญของชมรมอาหารและยา จึงได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนกล้าที่จะพูดและกล้าที่จะทำ โดยมีท่านคณะคุณครูและท่านคณาจารย์ที่ให้ความสนับสนุนได้แก่ นำโดย นายธนัช ชยทิพย์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายลำพร อุ้มเถื่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการ นายอนุรักษ์ ธีรพรวิมล รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายพัฒนา ทวงศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายนพดล สิงหศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารบุคคล คุณครูจำลอง ชัยพาลิช คุณครูนิตยา ศรีภูธร
มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตาไปด้วยกัน
คุณครูเฟื่องลดา บุญศิริไพศาล
เป็นอยน้อยตรวจตราของกินของใช้ประจำวัน
คุณครูปิยฉัตรแสงอินทร์ คุณครูอเนกพรหมสา
มาพวกเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันสารเคมีที่ไม่ดีต่อร่างกา
และกลุ่มนักเรียนที่เข้ามาเป็นจิตอาสา ที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมให้ทั้งในโรงเรียนและหมู่บ้าน
ย ของกินที่ดูน่าทานของสดที่ได้นั้นอาจมีสารเจือปนข้างใน
เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของนักเรียนในการป้องกันสารอันตรายที่มีในทั้งอาหาร
ผลิตภัณฑ์ความสวยดูฉลากก่อนจะใช้
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง รวมแม้กระทั่งเครื่องเรียนของเรา
มีภัยใกล้ตัวมากมาย
นอกจากนี้นักเรียนภายในชมรมก็เป็นได้ทั้งพยาบาลสนาม
มาร่วมกับอย.กันตรวจสอบสารปนเปื้อนกันถ้ามีนั้นมันอันตราย
หรือนักเรียนตัวแทนพยาบาล มีหน้าที่ เพื่อจ่ายยาและทำความสะอาดบาดแผล
มาร่วมกันให้ความรู้สู่
ให้กับนักเรียนที่เกิดอุบัติเหตุภายในโรงเรียนได้ด้วย
เพื่อนๆทั้งหลายช่วยกระจายข่าวสารกันนะเธอ จะถูกจะแพงก็ต้องระแวงไว้ก่อน จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อชีวิตที่ดี โรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา